ตอนวันนี้เขาเล่นได้
มาเมื่อไหร่
วันนี้ก็เล่นได้เว้ย ดูความชนของเขา จะใส่แว่นตาซะแล้ว ความซนของเขาดูครับ
ตาเล็กมันฮุบคู่แกอะ มันฮุบอยู่ตรงนู้นเสร็จแกอยู่ตรง
สนไป มานี่ นี่เล่นอะไร เล่นอะไรครับ
ไปที่ร้านหนู
เล่นอะไร
ยายอ้อย
ร้อนดิเนี่ย ร้อนมากเลย ร้อนมากเลย อ้าว อ้าว แว่นตาพ่อเอา พังแว่นหนึ่งแล้ว กัดพังหมด อ้าว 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 ไม่ใช่ไม้จิ้มฟัน จิ้มฟันละ ถือไม้จิ้มฟันละ
อ้าปาก
สนมากครับ มานี่ อันนี้เอ้ย เอ้ย เอ้ย อ่ะ ไปละ ไปละ
ไปทางไหนครับ ไปทางไหนครับไม่รู้เนี่ย อ๋อครับครับ ติดต่อให้ดอนแม่งไม่ ทิ้งเป๊ะเลย
อืม